พี่้องมือน,นี้มาไทายสนยมให้บเบิงงามงามเน,นีดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้พักกันเฮ็ดกระปุ่นมือน,นีกับน้องสาวคุณน้องตุย้ยอยู่ในสุดแม่ขั้วเด้อมือนีคางตลอดเ <laughs> มาคางตลอดดอกไม้มก็ลังงามเป็นนัง่งคางตลอดอันนี้ต้นป่าอุ้ยจุนป่ามออดอกลไล้แท้นะพ่อนอเราตัดทิ่มตัดอีเพอสามดอกเรามาตัดทิ่มขันอันอ้อมันอันนี้มันมินบออ้ยมันจบม,นม,นมันจบอย่าให้เราเราเราตัดมันละจบ เอาดอกไม้ยี่นี่อันอันนึงไปเสือเาบ่ตายเราทิ้งอืมมาพี่น้องอันนี้ก็แม่น้ำลังบะหลังหล้างปนดอกไม้ท่านพ่อเพิ่นมักปลูกดอกไม้เออหน้าหอนหมดได้จากอ่อได้นี่นี่มพี่น้องพ่อเรามักปลูกดอกไม้ปลูกปลูกแม่นเบิดเลยนี่ดอกไม้ดอกไม้ทานพ่อเพิ่นอืมตีเบิด ไม่เตยดอกไม้นี่ดอกไม้ดอกไม้อันนี้ก็มองนั่งดื่มเบียร์ด้วยพี่น้องสนยองมองชวนยองมองนั่งดื่มเบียร์น้องตุ้ยน้องตุ้ยน้องใจน้องก้มน้องรตีมาม้ามานี่แหละมองนั่งดื่มเบียร์สุมเฮาเนี่ยเนี่พี่มาเด้อน้องก้มน้องก้มกบน้องรตีเนาะน้องก้มน้องรตีนั่นละมองหาหอยกับกี้นั่นละทั้งน่ะมองหาหอยกับกี้ตัวนี้ก็มองย่างอันนี้บาเบียบาเบียพี่แม่เลือดสิจะผ้าผ้าอันนี้ นี่ไงพี่เมย์อเอเดินไปกินน้ำเนาะเออเด็ดเด็ดเด็ดว้าพี่เมย์อบางน้ำม,มันขึ้นต้องตักออกใช่นี่เลือดน่ะต้องตักน้ำมันออกน้ำจะทมเลือดเยยลยในเลือดเลือดพ<ๆ>่ายอเออเก็บอันนี้ไปนะพักพักอันนี้ก็เสพจุน,อ,นอันนี้เขาบอกพักกันเวียดนามเพื่อว่ากินกับเมยเงี้ยเสพใช่ไหมอันอันทันโพบันทัดเรา S <S พี่นอ้องพักเป็นดอกไม้แล้วนะนี่เี่นบอนี่พลังกระปูกเป็นดอกไม้ห้าปลูกเป็นพักกับแก้มพี่น้องน,นี่นี่กินกระน้ำตกกระแทบกับเมียงกระแทบพักอันนี้นะแล้วมักปูกพี่น้องไม่แ네นของเล่านะพอนะแล้วมักปูกดอกไม้มไมแทนที่จะเป็นผู้ยิ่งปลูกได้พี่น้องอันนี้ของทันพอทันพอเพื่อมักดอกไม้นี่แมนบัสนี่ดอกไม้เล่า อันนี้ดอกยังพิมากับมโหอยู่ข้านพิมากับมี่อันนี้มันมีสีม่วงสีแดงสีชมพูแต่ดอกอันนี้ดอกลิลลี่พี่น้องเนี้ดอกลิลลี่ดอกลิลลี่อันนี้คือดอกลิลลี่อันนี้เพิ่นเพิ่นปลูกยังอันนี้เสี่ยงท่านพ่อปลูกยังอันนี้นะอากระถางกล้วยบอกนี่อ๋อเพิ่นปลูกไม้ตัวนี้เนาะตะกี้บอกเห็นเนาะเสี่ยงเนาะอ๋อูละปีืม่แล้วก็ล่มือือดอกไม้อืมี่ดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้มาเด้อน้องโกมน้องร้อยตีนี่มีแต่ดอกไม้อันนี้เด่นมองนางดื่มมองนั่งดื่มไปมมไปกินอืนนนอพลธนาฮอน<ม>บรรยากาศม,มิแต่ดอกไม้สวยๆนี่ดอกดอกอันนี้แห้งงามนี่ดอกอันนี้เนี่ยบ้านข้างเขาเนี่ยอดอกมันถึงแง่บอดอกก็แง่นะเธอถ่ายร<อ>ูปเอาอีอันนึงง,งามๆเลยเดี๋ยวได้๋ยวชอบชอบปิดเหมือนเลยอือก็ชอบกิ๊บดอก ไปไปกินก็ไปกินน้ำจีนกันด้ยวยพี่น้องด้ยวยขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์ซับสไครต์ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะบา,บายยให้พี่น้องเบิ้งพักกระเดาเด้ยวยพี่น้องพักกระเดาแต่ผุนไปเก็บเอากกผุนตำาม่เม่มงเก็บน้ำใี่น้องก้มน้มองก้มทาเก็บหอยกับกีน้องละตีมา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 พี่ใหม่สิผ้ายาวทาเก็บหอยกับกีดอกไม้อันนี้ก็งามงามพี่น้องเห็นบ่ แค่นี้ก็น,นอาบายบายจ้า